สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะวันนี้ ก้อยงานแต่งเด้อพี่น้อง <laughs> งานแต่งครั้งใดเป็นได้แค่กินก้อยนี่ละเออ ก้อยงานแต่งหลายบ่ ลูกศิษย์ลูกศิษย์เอาเนื้อมาให้ค่ะ มาเฮ็ดคลิป <laughs> ขาเนื้อเนาะเออ อืม นายบอย อืม ผักบ่มีหยังมีบักแรดิชแค่นั้นแหละค่ะ ง่ายๆเอาแบบง่ายๆลูกมึง ไม่ต้องอลังการเยอะแยะดอก กินคืออยู่เฮือนนี่นะกินคืออยู่บ้านนี่นะ ผักก็บ่ได้หลายได้อยู่บ้าน เอา อืม อืมอืม แซ่บปะล่ะ แถวนี้ปลูก ปีนี้ว่าสิขายบ่ขายดอกค่ะ ดูดน้ำ เติมพลังตัว ฟังเพลงไปพร้อม ใส่คันแทน่ะ เพิ่นเอาเนื้อมาให้ แล้วก็อันนี้เอามาลาบเองแล้วก็หอมค่ะ จวดจวด ฟังเพลงไปพร้อมได้เลย คัก ใช่ไหมหรอบ่ ใส่บักพริก ว่าแล้วเนาะ งานแต่ง แถวบ้านนี้บ่ได้ โต๊ะจงโต๊ะจีนก็มีอยู่ดอกค่ะแต่ว่าเป็นโต๊ะจีนซื่อๆก็เป็นแบบ โต๊ะจีนแบบ อาหารอีสาน ขาดบ่ได้คือลาบ เป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้เด้อ ลาบ อืม น่าเสียอ่ะ แล้วก็มาซุ่มกับ ซอยเห็นปะ บางอันก็ฟัก แล้วแต่ เพิ่นขาเพิ่นขาโตหนึ่งเลยเด้ อืม เห็นปะ บางอันก็ฟัก ในบ้านก็มาชุมนุมกัน มาซอยกัน ผู้ฟัก ผู้ขาผู้หยังมีหมดล่ะ อืม อยู่บ้านนี้ วันนี้นะคะวันที่ถ่ายคลิป วันที่สิบเอ็ดค่ะมีนาคมนะคะ สองห้าหกห้า เป็นวันที่ คนแต่งหลายเสาลงหลุมหลายหลายหลายคู่ค่ะ อืม อิจฉาเขา <laughs> จ้า เถ่าบันนี้ก็บ่มีน้ำเขาดอก ได้จะกินลาบงานแต่งล่ะ เป็นซีเผ็ดเผ็ดเผ็ดบักพริก หน่อยหลังเนี่ยค่ะเพิ่นสิเอาแบบว่าเป็นลาบหมูเป็นหยังน่ะ เพิ่นมักเพิ่นก็ เนื้อ เนื้องัว มันเป็นอะไร ก็สิต้ม สิก้อยแค่นั้นล่ะค่ะ คนบ้านเฮาเนาะมักก้อยมักต้มเด้ อืม หืนเป็นอะไร หืนหืน น่ะ ก็จะกินว่ะ วาซาบินี่ล่ะแหมมันหึ่นแห้งหลายแหมขนาดว่าเป็นคนมักแบบ หึ่นๆแหม กินคักกินแน่เนาะ มื้อนี้กินคักอีหลีกินมาราธอนเลย คืออยากไปหมดซุอย่างละมนุษย์ มนุษย์ประจำเดือนนี่เป็นบ่ค่ะ <laughs> เป็นหมด เป็นหนหัวเนี่ย เป็นอารมณ์ผีบ้าผีบอ ตัว บ่บ่อยู่กับร่องกับรอยเนาะ ขึ้นคัก อืม ตัวนี้บ่ขึ้นปานใดสีม่วง ที่หนึ่งเลยค่ะ <coughs> พันพัน แต่ตามว่าที่จริงนะ มัก บ่มักเป็นตอนแบบนี้ปานใด มักสับเอา บ่ได้สับ มักลาบฟักๆ คัก เพิ่นขยันขยันเดี๋ยว อันนี้มันจะเป็นสีดำนะ เขาจะขูดออก ขูด ขูดสีดำออกเห็นปะ ให้มันเป็นสีขาว แต่ตามอันที่จริงอ่ะ ถ้าพูดว่าเลือกกินได้อะ แซ่บเหมือนกัน รู้สึกว่าเป็นแซบกว่าซ้ำเป็น original ค่ะ อืม original ความแท้ละ โอ้อิ่มแล้วล่ะ ขี้คร้านฝืนเจ้าของ เว้าเลย ทรงวินวินแล้วล่ะ เพลงทางผุ่นแต่วินทางผีอะ ก็ว่ากันไปต้นนอกวันศุกร์เนาะอืม เฮ็ดงานมากับเมื่อยพอแห้งแล้ว ปลดปล่อยแน่ละคนเฮาน่ะอยู่ผู้เดียวก็ปลดปล่อยเป็นดิแม่นบ่ อืม อืม ขอบคุณหลายๆค่ะ เฮ้อที่ขอมากินตามแล้วส้มกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนนะ <laughs> สวัสดีค่ะ